สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไอ้หน้าขาวรถบ้านคาทูแฮนนะครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมรถบ้านคาทูแฮนครับผม ซื้อรถอย่างไร จะได้รถมี warranty หลังการขายนะครับผมนะ สามารถเอารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยทั่วประเทศไทย เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะครับผมนะ เจ้า Fortuner ที อาร์ ดี สองจุดแปด ที อาร์ ดี หลังคาดำ Black Top ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ไมล์สองหมื่นโล ก่อนที่จะปล่อยนางฟ้านะครับผมนะฮะเราจะนำเจ้านางฟ้าคันนี้เข้าเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้านะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนทุกอย่างของระบบนะครับผมนะฮะ สามร้อยหกสิบห้า จุด เช็คความพร้อมก่อนที่จะนำส่งนางฟ้านะครับผมนะฮะ ฝากติดตามคลิปนี้ไอ้หน้าขาวรถบ้านคาทูแฮนครับ
Beat dot com. Beat dot com.
ตอนนี้นะครับผมนะฮะไอ้หน้าขาวตอนนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าพาราวินเซอร์นะครับผมนะฮะที่ถนนศรีนครินทร์นะครับผมนะฮะมีบริการดีๆแบบนี้ที่ไหนที่เขาใส่ใจคุณลูกค้านะครับผมนะฮะดูแลทุกรายละเอียดเรื่องของรถยนต์นะครับก่อนที่จะนำส่งมอบรถยนต์ให้กับคุณลูกค้าต้องบอกเลยที่นี่ที่เดียวครับรถบ้านคาทูแฮนฝากชื่อนี้ไว้ในกลางใจทุกๆท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe คลิปนี้ทั้ง YouTube และสื่ออื่นๆนะครับ TikTok นะฮะ Facebook แล้วก็เพจรถบ้านคาทูแฮนด้วย ไว้เจอกันนะครับผมนะฮะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
Beat dot com.